คุณรู้ไหมครับว่าความเชื่อเปลี่ยนสารเคมีในร่างกายได้ และทั้งหมดนี้ก็สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์จริงได้ วันนี้โอป้าจะพาคุณเข้าใจว่าคุณไม่ใช่แค่คนที่รอการรักษาหรือว่าหายเจ็บป่วยเท่านั้น แต่คุณนั้นเป็นแหล่งกำเนิดการรักษาเอง ถ้ามียาเม็ดหนึ่งที่ไม่มีตัวยาเลย แต่คนกินแล้วอาการดีขึ้นจริง คุณจะเชื่อไหม จากงานวิจัยนี้เรียกมันว่าพลาซิโบครับ และมันคือหลักฐานความเชื่อว่าคุณนั้นเปลี่ยนชีวเคมีในร่างกายคุณได้ และคำถามสำคัญก็คือ ถ้าความเชื่อเปลี่ยนร่างกายได้ คุณกำลังใช้มันเพื่อรักษาหรือว่าทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว และวันนี้ครับโอป้าจะพาคุณคุยเรื่องนี้แบบลึกชัด แล้วก็เข้าใจได้จริง แนวคิดนี้นะครับ หยิบยกมาโดยดร.โจครับ ดิสเพนซาในงานด้านประสาทวิทยาและการแพทย์เชิงพฤติกรรม พลาซิโบนั้นไม่ใช่เรื่องหลอกนะครับ มันคือปรากฏการณ์ที่สมองปล่อยสารจริง เมื่อเชื่อว่าบางอย่างกำลังเยียวยารักษา เมื่อเชื่อว่าอาการเราจะดีขึ้น สมองจะปล่อยสารเคมีที่ชื่อว่าเอนโดรฟินครับ คือความพึงพอใจ และปล่อยโดปามีน ปล่อยสารซ่อมแซมต่างๆ และเริ่มสั่งระบบภูมิคุ้มกันใหม่ เวลาที่เรามีอาการเจ็บป่วยนะครับ สารเคมีในร่างกายที่มันเยอะก็คือคอร์ติซอลครับ ก็คือสารเคมีของความเครียด แต่ถ้าเป็นประเภทเอนโดรฟิน โดปามีน อันนี้คือดีครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีมากไปก็จะเป็นภาวะกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีแต่มีในระดับที่พอดีก็คือโอเค แก่นก็คือความเชื่อนั้นไม่ใช่เรื่องจิตวิญญาณเพียงแค่อย่างเดียวครับ แต่ว่ามันคือคำสั่งชีวเคมีในระดับเซลล์ ข้อหนึ่งความเชื่อนั้นคือคำสั่งไปยังสมองส่วนลึก ทำไมบางคนกินวิตามินแล้วหายเร็ว แต่บางคนกินยาแรงกว่าก็ยังไม่ดีขึ้น เมื่อคุณเชื่อ สมองส่วนหน้าจะจัดส่งสัญญาณไปยังระบบ limbic system และมันเป็นศูนย์ควบคุมเคมีในร่างกายของเราครับ ความเชื่อนั้นจึงไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆเท่านั้น แต่มันคือการเปิดวงจรเคมีชุดหนึ่ง สมองไม่ได้ถามว่าจริงไหม มันถามว่าเชื่อไหม ถ้าเชื่อมันก็ลงมือทำ ความเชื่อคือสวิตช์ไม่ใช่คำพูด สนองตอบสนองกับภาพในใจ สิ่งที่คุณรู้สึกมากกว่าข้อเท็จจริงหรือว่าตรรกะใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดว่าไม่เป็นไร แต่ข้างในเนี่ยไม่เชื่อ สมองจะไม่ปล่อยสารเคมี ความเชื่อลึกๆสำคัญกว่าการพูดปลอบใจตัวเอง ทุกครั้งที่คุณพูดกับตัวเอง ให้สังเกตว่าร่างกายนั้นรู้สึกยังไง ตอนที่คุณพูด ถ้ารู้สึกตึง ก็แสดงว่ายังไม่เชื่อ ปรับคำให้ร่างกายผ่อนคลายซะก่อน เช่น คุณอาจจะบอกว่าฉันจะดีขึ้น แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่สิ้นหวังแล้วก็ไม่เชื่อ ร่างกายก็จะไม่ตอบสนอง อีกคนพูดช้าๆ หายใจลึกๆ และปล่อยให้ร่างกายนั้นเยียวยา สมองจะเปิดสารเคมีที่เยียวยาร่างกายครับ ข้อ 2 สมองสร้างยาเองได้ เอนโดรฟินคือมอร์ฟีนของธรรมชาติ และสมองคุณก็ผลิตได้เองด้วยนะครับ และจากงานวิจัยเนี่ยพบว่าเมื่อคนเชื่อว่าเรากำลังได้รับยาระงับปวด สมองจะปล่อยเอนโดรฟินจริง เอนโดรฟินจับกับตัวรับเดียวกับมอร์ฟีนนั่นเอง และนั่นก็หมายความว่าสมองสามารถสร้างยาให้ตัวเองได้ บำบัดและเยียวยาตัวเองได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณกำลังได้รับการเยียวยา ร่างกายนั้นมีศักยภาพในการรักษา ความเชื่อคือคำสั่งในการปล่อยสารเคมีในร่างกายเรา ความกลัว ความสงสัย และความเครียด จะหยุดการปล่อยสารดีในร่างกายคุณ ความมั่นใจจะเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา ก่อนกินยาหลับตา 30 วินาที นึกภาพว่ายานั้นกระจายแสงรักษาไปทั่วอวัยวะของเรา คุณเพิ่มฤทธิ์มันด้วยสมองได้ ข้อ 3 ความคาดหวังจะสร้างอนาคตทางชีวเคมี สมองเนี่ยรักการคาดหวังนะครับ และโดปามีนคือสารแห่งการคาดว่าจะดี ถ้าคุณคาดว่าฉันจะหาย ร่างกายคุณจะเข้าสู่โหมดเตรียมฟื้นฟู แต่ถ้าคุณคาดว่ามันคงแย่ลง เคมีความกลัวก็จะเด่นขึ้น ความคาดหวังคือพิมพ์เขียวทางชีวเคมี โดปามีนไม่ใช่ความสุข แต่คือแรงผลักดัน ความหวังจะช่วยยกระบบภูมิคุ้มกัน การพูดกับตัวเองที่ดีคือการตั้งค่าอนาคต จงเขียนคำว่าร่างกายฉันกำลังฟื้นตัว และอ่านด้วยอารมณ์ที่มั่นใจจริงๆ เช่น นักกีฬาเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาฟื้นตัวได้เร็ว มักจะ return สนามได้ก่อน หมายความว่าถ้าเขาเชื่อว่าร่างกายเขาบำบัดและเยียวยา เขาสามารถข้ามขีดจำกัดของอาการเจ็บปวดนั้นได้ ข้อ 4 nocebo ความเชื่อผิดก็ทำให้คุณป่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ พลาซีโบเนี่ยมีฝาแฝดที่ชื่อว่า nocebo ครับ ถ้าเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำร้ายเรา ร่างกายก็จะสร้างอาการตามนั้น และบทเรียนสำคัญก็คือ อย่าให้สื่อข่าวหรือว่าคำพูดคนอื่น กลายเป็นคำสั่งชีวเคมีในตัวคุณ ข้อ 5 ภาพในใจของคุณนั้นคือโปรแกรมทางชีวเคมี การ visualization นั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ และแน่นอนว่าเมื่อเรา visualization สมองจะไม่แยกแยะระหว่างจินตนาการและประสบการณ์ความเป็นจริง นักกีฬาส่วนมากครับ เขาจะซักซ้อมภาพในหัว กล้ามเนื้อถูกกระตุ้นเกือบเท่าจริง ยกตัวอย่างเขาซ้อมว่าเขาเนี่ยไปแข่งขันนะครับ วิ่ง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 แล้วก็ได้รับชัยชนะ เขามีการวิจัยแล้วนะครับว่าหัวใจหรือว่าอวัยวะต่างๆ แม้แต่กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริงครับ วันละ2 นาทีครับอย่างน้อยนะครับหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นสำหรับพี่ๆนึกภาพตัวเองสุขภาพดีชัดๆหรือบางคนนะครับชอบแนวจิตวิญญาณก็จินตนาการถึงลำแสงสีที่พี่ๆชอบเช่นพี่ๆชอบสีทองสีเขียวหลับตาครับก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ได้ก่อนนอนเนี่ยหลายคนน่าจะมีเวลานานมากกว่าจริงไหมตอนเช้าอาจจะยุ่งไปทำงานนะครับก็อาศัยช่วงเวลานอนก็ได้จินตนาการว่าแสงสีนั้นค่อยๆซึมไปทุกอณูเซลล์หลอดเลือดตับม้ามเขาเรียกว่าการสแกนร่างกายนะครับคือสแกนตอนเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะเห็นสีเนี้ยตั้งแต่สมองของเรามาที่ดวงตานะครับ หูของเราปากลิ้นฟันคอแล้วก็ไล่ลงมาไปเรื่อยๆเลยครับจนถึงเท้าของเรา การสแกนร่างกายแบบนี้จินตนาการว่าพลังงานดีๆกำลังเยียวยารักษาเราอยู่ครับ ข้อ 6 อารมณ์ของคุณเนี่ย มันคือพลังขยายความเชื่อครับ แค่คิดเนี่ยยังไม่พอนะครับ จะต้องรู้สึก อารมณ์คือพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ทำให้ความเชื่อของคุณมีแรงมากขึ้น ถ้าคุณไม่พูดก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดแต่ไม่รู้สึกสัญญาณก็จะอ่อน ข้อ 7 ร่างกายของคุณฟังคุณอยู่ตลอดเวลา ทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองการเกลียดตัวเองการบั่นทอนตัวเองหรือการพูดไม่ดี คือคำสั่งทางชีวเคมีครับ ถ้าคุณพูดว่าฉันเหนื่อยตลอด ฉันไม่ดีพอ ฉันเครียด ฉันท้อ ฉันไม่โอเคหรืออะไรก็ตามนะที่มันเป็นเชิงลบนะครับ ร่างกายก็จะหลั่งสารเคมีเพื่อตอบสนองสิ่งนั้น ข้อ 8 สิ่งแวดล้อมภายนอกสำคัญนะครับแต่ว่าโลกภายในสำคัญกว่า หมอยาโรงพยาบาลก็สามารถช่วยเราได้ครับแต่ข้างในคุณเชื่อว่าคุณไม่รอดเคมีก็สวนทางนะเพราะฉะนั้นคุณเคยเห็นคนที่เขาได้รับการรักษาไหมครับแล้วก็สภาวะจิตใจดี เขาก็สามารถหายได้เร็วขึ้นนะควบคู่กับการที่รักษาคุณหมอนะครับ ข้อ 9 คุณคือผู้ร่วมรักษาไม่ใช่ผู้รอรับการรักษา นี่คือจุดพลิกเกมครับคุณไม่ใช่แค่คนไข้ คุณคือผู้ร่วมออกคำสั่งกับร่างกาย จงปรนนิบัติกับร่างกายอย่างอ่อนโยนเสมือนกับคุณนั้นมีความรักกับร่างกายคุณเวลาเราจีบแฟนเวลาเราดูแลแฟนเราดูแลแบบทนุถนอมดูแลดีจริงไหมครับ ให้ดูแลร่างกายแบบนั้นเลยครับและที่สำคัญเนี่ยเราอาจจะเพิ่มการให้อภัยนะไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยที่เป็นเชิงลบกับผู้คนหรือกับตัวเอง ถามคำถามครับ การให้อภัยเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับคุณอาจจะสงสัยจุดนี้เพราะบางครั้งเนี่ยครับในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยเขาเชื่อว่าการที่เรานั้นมีอาการเจ็บป่วยมันมาจากความเครียดเกลียดโกรธหรืออารมณ์เชิงลบนะครับหากเราไม่ได้ express อารมณ์หรือว่าระบายอารมณ์ออกไป มันก็จะถูกกดนะบีบอัดหรือว่าวนเวียนอยู่ในร่างกายเรา เราจำเป็นต้องให้อภัยครับแล้วก็มีวิธีระบายอารมณ์อย่างถูกต้องครับ ข้อ 10 พลาซิโบคือหลักฐานว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด ถ้าร่างกายนั้นสร้างยาและสารเคมีเองได้ จำไว้ว่าคุณไม่ใช่เหยื่อของชะตากรรม คุณคือส่วนหนึ่งของกลไกรักษา บางคนบอกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นมะเร็งก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นมะเร็ง อย่างที่บอกครับในเรื่องของชีววิทยาครับ มันเป็นความน่าจะเป็น แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นนะครับ คุณต้องเข้าใจคำว่าเป็นกับคำว่าน่าจะเป็นไม่เหมือนกัน หมายความว่าคุณนั้นก็สามารถรักษาสุขภาพดีได้ เช่นตระกูลคุณเนี่ยไม่ได้มีใครเนี่ยที่เป็นมะเร็งเลย แต่อยู่ๆเนี่ยอาจจะมีคนไปกินหมูกระทะเยอะไปกินปิ้งย่างเยอะหรือว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพนะจนเขาเกิดเป็นมะเร็ง หรือว่าอาจจะมีความเครียดจนเป็นมะเร็ง แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ติต่างว่าถ้าหนึ่งคนในครอบครัวเนี่ยเป็นมะเร็ง คุณก็จะต้องเป็นตาม คุณเกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ หรือปู่ย่าตายายก็จริง แต่คุณไม่จำเป็นต้องจน คุณไม่จำเป็นต้องล้มเหลว คุณไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วย เหมือนกับบรรพบุรุษของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็คือคุณ พ่อแม่ก็คือพ่อแม่ บรรพบุรุษก็คือบรรพบุรุษนะครับ จงแยกออกจากกัน และก่อนจะจบครับ โอป้าอยากให้คุณคิดแบบนี้ ถ้าความเชื่อของคุณเปลี่ยนสารเคมีได้ แล้ววันนี้คุณกำลังปล่อยสารอะไรอยู่ครับ วันนี้ครับลองพูดกับร่างกายเบาๆได้ ขอบคุณนะที่ยังทำงานให้ฉัน ขอบคุณหัวใจที่เต้นแบบปกติ ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณทุกวันที่ฉันมีโอกาส ขอบคุณที่ร่างกายของฉัน active ขอบคุณ ขอบคุณ และคุณก็ขอบคุณไปทั่วร่างกายนะครับ ทุกๆอวัยวะ ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้นะครับ ก็ลองจินตนาการ เช่นสมมติว่าคุณจินตนาการถึงหลอดเลือดใช่ไหมครับ ก็อาจจะเห็นหลอดเลือดของตัวเองเนี่ยมันโล่งโปร่งสบายนะ ไม่ได้มีไขมันเกาะเลยนะ เลือดไหลเวียนสะดวก อันนี้เป็นต้นนะครับ เห็นคุณกระชุ่มกระชวยในจินตนาการ แล้วคุณนะฝึกทำบ่อยๆครับ เริ่มสังเกตบางอย่าง บางอย่างที่คุณไม่เคยสังเกตคุณอาจจะเห็นก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือความเชื่อ เพราะฉะนั้นการวิจัยนี้นะครับ มันอยู่ที่ความเชื่อของเรา มันไม่มีผิดและไม่มีถูกครับ อย่างดร.โจเนี่ยท่านเองก็เป็นคนที่ใช้ placebo เหมือนกัน ใช้ตัวเองรักษาตัวเอง คุณหมอเนี่ยบอกว่าดร.โจเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะ ไม่น่าจะแบบไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าท่านก็ใช้การนั่งสมาธินะครับ ในการจินตนาการนะครับ แล้วก็บำบัดร่างกาย จนสุดท้ายเนี่ยท่านก็เดินเหินได้ปกตินะครับ จึงเป็นที่มาของการเขียนหนังสือคุณคือ placebo ออกมานะครับ และสำหรับคนที่สนใจเรื่องของจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก การโปรแกรมสมอง การเปลี่ยนความเชื่อนะครับ หรือแม้กระทั่งอารมณ์นะตอนนี้นะครับในโปรแกรมสมาชิกของ Motivation Podcast นะครับโอป้าสอน NLP โปรแกรมเข้าไป ซึ่งเราสอนตั้งแต่ basic ไปจน advance และรวมถึง mindfulness ด้วยนะครับ และแน่นอนครับคุณจะได้เรียนรู้แบบความรู้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความเชื่อจิตใต้สำนึก คุณค่า การจัดการอารมณ์ การจัดการ little voice นะครับ หรือว่าเสียงในหัวและอีกมากมายครับ ที่เราจะใช้นะครับภาษาสมองในการเปลี่ยนโปรแกรมชีวิต คุณก็สามารถทำเวิร์กช็อปที่โอป้าสอนคุณได้นะครับ มีเขียนกระดานขึ้นหน้าจอให้ เพื่อให้คุณนั้นเข้าใจง่าย โปรแกรมสมาชิกครับเพียงแค่เดือนละ 80 บาทเท่านั้น ในโปรแกรมสมาชิกจะไม่มีการสรุปหนังสือใดๆนะครับ เพราะมันธรรมดามากโอป้าอยากให้คุณได้รับสิ่งที่มันพิเศษจริงๆนะครับ และด้วย passion ความตั้งใจ อยากจะช่วยให้คนไทยมีอิสรภาพทางด้านของความคิด การเงินและอิสรภาพในเรื่องของชีวิตที่ปรารถนานะครับ เพราะฉะนั้น 80 บาทครับ คุณสมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับของช่อง YouTube นะครับ หรือว่าคุณจะไปที่คลิปวิดีโอที่มีปกนะครับ แปะไว้คำว่า NLP โปรแกรม กดเข้าไปแล้วกดคำว่าสมัครนะครับ หรือถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นทั้งหมดครับ ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ แล้วพบกันในโปรแกรมสมาชิกกับ NLP โปรแกรมแบบ Advanced นะครับ
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ